รับค่าธรรมเนียมเทรดโทเค็นคืนกลับ 20%เมื่อสมัคร Binance TH ด้วยลิงก์รายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเหรียญที่ชื่อว่า THENA ครับเหรียญที่กำลังมาแรงในโลกของคริปโต กับการนำโมเดลเศรษฐศาสตร์ VE33 มาใช้ที่หลายคนบอกว่านี่คืออนาคตของ Decentralized Finance หรือ DeFi กันเลยทีเดียวครับ THENA นั้นคืออะไร THENA ก็คือแพลตฟอร์มการซื้อขายแบบกระจายศูนย์นะครับหรือตัวย่อก็คือ DEX ที่พัฒนาบน blockchain ของ BNB โดยมีจุดเด่นด้านการเพิ่มสภาพคล่องและสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์แบบ และนี่แหละที่ทำให้ THENA กลายเป็นที่พูดถึงในวงการคริปโตอย่างกว้างขวาง หลายคนอาจสงสัยว่าโมเดล VE33 คืออะไร ชื่อเต็มของมันก็คือ Vote Escrow และตัวเลข 33 นั้นได้แรงบันดาลใจมาจากแนวคิด Game Theory ครับ หลักการก็คือถ้าทุกคนร่วมมือกัน เช่น การเลือกเหรียญหรือเพิ่มสภาพคล่อง ระบบทั้งหมดก็จะได้รับผลประโยชน์ที่ดีที่สุด และตัวคนเองก็จะได้รับรางวัลที่สูงขึ้นอีกด้วยครับ บริการของ THENA นะครับไม่ได้มีแค่โมเดลที่น่าสนใจเท่านั้น บริการหลักๆของ THENA นั้นมีอะไรบ้างมาดูกันครับ 1. Swap ซื้อขายโทเค็นทั้งแบบ Spot และ Future ได้นะครับสำหรับฟังก์ชันฟีเจอร์เรื่องของการ Swap นั่นเอง ตัวที่ 2 คือ Pool ครับ ฝากเหรียญเพื่อเพิ่มสภาพคล่องและรับรางวัลเป็นโทเค็น THENA ครับ 3. Cross Chain Voting ฟีเจอร์การโหวตข้าม chain ที่สามารถเปิดโอกาสให้ผู้ใช้เนี่ยกำหนดทิศทางการเติบโตของระบบนิเวศนี้ได้ครับสำหรับโทเค็น THENA หรือ THE นั้นมีอุปทานสูงสุดอยู่ที่ 315 ล้านเหรียญนะครับ โดยในปัจจุบันเนี่ยมีการหมุนเวียนอยู่ที่ 55 ล้านเหรียญ และยังมีการจัดสรรเหรียญให้กับผู้ใช้งาน และก็พันธมิตรในรูปแบบ AirDrop ถึง 25% เลยทีเดียวครับ มาดูจุดเด่นของ THENA กันบ้างนะครับ แล้วทำไมเราต้องสนใจ THENA ล่ะครับ มาดูข้อแรกสร้างผลประโยชน์ในระยะยาว ผู้ใช้งานที่ล็อกโทเค็นในระบบจะได้รับผลตอบแทนที่มั่นคงครับ ข้อ 2 การกระตุ้นสภาพคล่อง โมเดล VE33 ช่วยเพิ่มสภาพคล่อง ยืดหยุ่น และประสิทธิภาพในการจัดการสภาพคล่องที่ดีครับ ข้อ 3 รองรับหลายบริการนะครับ ตั้งแต่การ Swap การ Pool จนถึงการ Cross Chain Voting สำหรับ Roadmap ของ THENA นะครับ ที่ launch ขึ้นมาเมื่อปี 2024 นี้ใน quarter ที่ 1 และ quarter ที่ 2 นั้น THENA ก็มีแผนที่น่าสนใจตามนี้ครับ การปรับโฉมแบรนด์ใหม่และการพัฒนา UI นะครับ การเปิดตัว Smart Wallet การพัฒนาฟีเจอร์ Arena V1 รวมถึง Cross Chain Voting และก็ Fiat Off Ramp ที่จะเปิดให้ใช้งานเร็วๆนี้ด้วยครับ ถ้าคุณกำลังมองหาโปรเจกต์คริปโตที่มีทั้งเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และโอกาสสร้างผลตอบแทนระยะยาว THENA อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ หากคุณอยากรู้เพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์นี้นะครับ เว็บไซต์ THENA ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless.